ใช่ใช่ ได้ได้ ไป โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ สุดยอด สุดยอดเลยอ่ะ พี่น้าอยู่ไหน พี่บิ๊กบอกพี่น้าอยู่ไหนวะ สุดยอดเลย โอ้สุดยอด โอ้ แรงคันหน้า ใช่เพราะว่าวินอยู่ตรงนั้นไง สุดยอด ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่มดไม่รู้ไลฟ์ไหม เมื่อกี้พี่จิ้มผิดอ่ะมันเลยตัดไปเลย พี่มดน่าจะ ไลฟ์ไหม ไลฟ์หรือว่าอัดคลิปไม่รู้เหมือนกัน พี่มดอยู่มุมไหนไม่รู้คนเยอะค่ะ หากันไม่เจอ อ๋อ ไม่รู้ว่าพี่มดไลฟ์ไหมคะ ขึ้นมาอันดับแล้วเนี่ย ทีมนี้ ยังไม่เห็นพี่มดน่าจะอัดคลิปนะคะพี่มดน่าจะอัดคลิป มุมโน้น มานพเขียวแก่มานพเขียวแก่ พี่มดไม่ได้ไลฟ์พี่มดน่าจะอัดคลิปค่ะพี่มดอัดคลิป อ๋อนี่ไง พี่มดไม่ได้ไลฟ์
นี่พี่มดอยู่ตรงนี้
เออพี่มดไม่ได้ไลฟ์ค่ะเนี่ยเพิ่งจะเห็นพี่มดอัดคลิปค่ะ อันตรายเนาะ
อันตรายมากเลยอ่ะ
มาแล้วคันสุดท้ายปะ แรง โอ้ย อันตรายมากเลยอะ
กระโดดลงก่อน
เสี่ยงมากเลย น่าจะขึ้นมาแซงเราแล้วมั้งเนี่ย แซงไหม เออเพราะตรงนี้ไว น่าจะดีสุด <laughs> หมดบอกน่าจะดีสุดเลยนะ
ขึ้นไหวไหว
เพราะว่าตรงนี้มันขึ้นไวไง น่าจะขึ้นมาตีแล้ว
เอาไว้ทำงานดีๆแล้ว เดี๋ยวนี้ผมไม่มีแล้วเขากลับ
คู่ต่อไป เออก็เห็นว่า อันนี้ไลน์นี้เราจะกลับมา ดูก่อนใช่ไหม อ๋อ ความไวน่าจะขึ้นมาตีอันดับหนึ่ง ขึ้นมาตี
ขึ้นมา
เออ ขึ้นมาอันดับหนึ่งเราก็ยังอยู่3นะคะทุกคน เมื่อกี้ทีมพี่ก็วิ่งไวมากเลย เอสแรกขอบคุณค่ะเอสแรกก็เวลาดีนะคะวันนี้กล้องเจ๊ชัด วันนี้กล้องเจ๊ชัดจัดเลยจริงเปล่าคะ <laughs> รถเยอะเปล่าคะรถเยอะค่ะรถเยอะ มันเป็นที่สัญญาณมั้งคะวันนี้ไม่ค่อยมีใครไลฟ์ส่วนมากเขาจะถ่ายคลิปกันช่วงนี้ เนาะเดี๋ยวนี้เขามีแต่ถ่ายคลิปช็อตกัน แต่ก่อนอ่ะมันจะแย่งสัญญาณ เขาไม่ถ่ายคลิปยาวเลยเราก็เลยไม่กระตุกมันก็เลยชัดเพราะว่ากล้องเราชัดทีนี้ <laughs> โอ้ย อย่างแรงฉี มีแต่คนวิ่งเร็ว
ไม่หาย
อะไรอ่ะ
ไม่ให้ยำมะน้ำ ประชุมแล้ววางไว้ตรงนู้นเลย
ยังอยู่ใช่ไหม
คุณขึ้นได้ นึกขึ้นได้ไง แล้วเขาซื้อยำมะน้ำมาให้
ส่วนมาก เขาจะถ่าย
หนักกว่าเดิมอีก
ช็อตถ่ายคลิปกันก็เลยไม่ค่อยไลฟ์แล้วสัญญาณไม่ค่อยแย่งกันมันก็เลยแบบน่าจะ ชัด ทุกปีนี่โหแย่งสัญญาณกัน
แล้วพ่อพี่เขียวอยู่ไหน อยู่ครับ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยว คู่ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ อาจจะเร็ว
ยังไม่ได้สลับ ยัง
ลืมถามเขาอีกแล้วเราก็ไม่ค่อยเลย รถมีทั้งหมด26ทีม26ทีม ก็วิ่งคู่ เราก็วิ่งอยู่ที่คู่ที่7ก็เป็นคันที่เท่าไหร่ ทีมที่14โหก็ยังเยอะอยู่เราเพิ่งวิ่งไปทีมที่14มัน70กว่า มันเป็นคู่แล้วคู่ที่7ไงก็เป็นคู่ก็ทีมที่14 คู่ต่อไปไม่รู้
จ่ายไปทั้งหมด
ฮะ
ฝั่งละ13
ใช่ฝั่งละ13
เราเจ็บก็ไปกลางๆ
เอาไปก็มืด ดูธนชาติ ไปยืนเขียวอยู่ ไปยืนเขียวอยู่ มาแล้วค่ะทุกคน เปิดไฟกันแล้วนะคะทุกคน
อ๋อเบรกไว้ให้เขาอ๋อ
ตกใจเบรก เริ่มมืดแล้วค่ะทุกคนเปิดไฟแล้ว
ไฟโคตรโล่งอ่ะ
เริ่มเปิดไฟแล้วนะคะ
สงสารคนที่ดึงสลิงเนาะ
ไม่รู้ถึงทีมเราไม่รู้จะ มองเห็นไหม แล้วค่ะคันแรก ลากขึ้นแล้วค่ะทุกคน ขึ้นง่ายอ่ะ ดูดิ ขึ้นอย่างชิวเลยอ่ะ เออ ของบูนะคะ วิน ไม่รอกันเลย ไปแล้วค่ะ คันนี้รถแดง
สู้เขาเรายังงง
ไป รถเขามาแรง วินจรวดเร็ว
สู้เขาเรายังหนุ่ม
อ่านไม่เห็นชมพระออฟรถหัวหินอะไรเงี้ยออฟรถ วิ่งเอสที่1ไปแล้วค่ะวิ่งเอสที่ไปแล้วอันนี้คือลายเอสที่2อันนี้ของฝา เอ้า มาอีกแล้วเหรอ หนองปือนะคะหนองปือ ไม่ต้องวิ่งเลย ไม่ต้องวิ่งเลยค่ะหนองปือ โอ้ ไม่ใช่มันตูดไง เขาซัดขึ้นไปก่อนเพื่อนเขายังไม่ขึ้นเลยอ๋อเขาจะลาก ใช่ อ๋อเขาจะดึงขึ้น อ๋อ โอ้โห คู่เท่าไหร่แล้วครับ คนไทยก็ไม่รู้คู่เท่าไหร่แล้วนะ เท่าไหร่แล้วพี่ ไม่รู้เหมือนกันนะไอเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปแล้ว
ทีนี้น้องภูมาดีแล้ว
ไปโอ้ เฮ้ย สุดยอด แข่งแล้วค่ะ S เนี่ยล่องลายเนี้ยแข่งไปแล้วค่ะพี่ชมไพออยแข่งไปแล้ว โหยแรงว่ะ
น้องฝือสุดยอดเลยปีนี้
สุดยอดสุดยอด
เยอะแทบแตกอะเดียวลุ้นเยอะแทบแตก ลุ้นภาวะ
แข่งไปแล้วค่ะเหลือ S ที่2ค่ะ โอ้พี่ๆเขาแบบสุดยอดมาก มีแต่รถแรงๆคนเยอะมากค่ะคนเยอะมาก เออ ลิ้นเพราะว่าตรงนั้นมันชันแบบ95องศา ดูดิดูดิ มีแต่รถแรงๆงั้นเลยอ่ะ อันนี้ก็มาแล้ว เออ เรา รถแรงอยู่ท้ายๆจริงด้วย ดูดิ มีแต่วัยรุ่น
มันรีบแล้วตอนนี้
ปั่นกันใหญ่เวลา
ผ่านไปด้วยดี
ของเราน่าจะ ใช่ค่ะเพิ่งจะ S ที่2ก็แข่งน่าจะแข่งกันมืดอะค่ะก็เพิ่งจะเริ่มแข่ง S แรก เพิ่งจะแข่ง S แรกยังไม่ได้สลับลาย
พี่เขาลงทางนู้น
คะ ไม่ใช่ถึงคู่ไหนแล้วรู้
เดี๋ยว
เราก็ลงทางนี้ไง
พี่ต้องยืนถ่ายนู่นดิ
ดูทางขึ้นตรงนี้
ทางเนี้ยมันกว่า เนี่ยมันเห็น
เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างดีกว่านะ
เรายังไม่ได้สลับลายเลยไม่ใช่
ไกลแล้วนะไปกันแล้ววะ
คู่เราอะเหรอ
อ๋อยังอยู่นี่ยังเลย
เออยัง
น่าน่ะเดินมานะ
ไหน
น่านะเขียวนะ
ใกล้แล้วเหรอ
นู่นนะเดินมานู่นแล้ว
คู่ที่เท่าไหร่ใกล้แล้วเหรอ
ยังไม่รู้เหมือนกัน
เออไหนไหม
นี่แหละไอ้ร่องนี้ตื้นด้วย
เออ ตื้นแล้วอะ ไอ้นนท์ซัดขึ้นเลยเมื่อกี้
ตื้นแล้วนี่มันขึ้นได้เมื่อกี้
เนี่ยดูดิ อันนี้เขาก็ดึงกันขึ้นไงวินกันขึ้น
แม่งหน้าขี่วิบากจัดเลย
เฮ้ย กลับไปเอาไป
ไปเมียดานะ
ปิดเอฟเฟกต์ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มีแต่รถแรงทั้งนั้นนะคะมาแล้ว ยังเลยมันยังไม่หมด เริ่มเปิดไฟกันหมดแล้ว รถช่างแดงรถช่างแดง เริ่มเปิดไฟกันแล้วค่ะทุกคน นั่นก็ย่ำกันหน้าดู ยืนนานก็เริ่มเมื่อยแล้ว ไม่ได้นั่ง เก็บเว้นเก็บเว้น แม่ทัพสั่ง ไป อ้าวไม่ล็อกเว้นอ่ะ วู้ อ๋อไม่ เราใช้นั่น เหยียบเชือกแล้ว โอ้มีแต่รถแรงๆ เข้าล้อไปแล้ว โอเคได้แล้ว โอ้ เสียงไม่มีแล้ว เสียงไม่มีแล้ว ไม่ได้ยินกัน อันไหน มีแล้วแต่ ไม่ได้ยินไง คืนนั้นน่ะ ที่ว่า ปีนู้นน่ะที่พี่หมอไม่ได้ยินอ่ะที่โดดหนีล้อแกพี่นะ มีอยู่ปีนึงกลางคืนน่ะ <laughs> โอ้ไม่ได้ยินตรงนั้น ชมภัยแข่งแล้วค่ะชมภัยแข่งไปเอสแรกแล้วค่ะในเอสที่สองก็ยังไม่ถึงทีมนะคะ ยังไม่ได้สลับลายกัน ดึงกันขึ้นนะคะ
จะไปดันให้อยู่แล้ว
ไป ไป ใช้พลังงานโอ้ย หมดเลย
จะไปดันให้อยู่แล้ว
ใช้เชือกยาวเลยทีนี้เรา ต้นไม้หักอีกแล้ว ชมไทยแข่งไปแล้วค่ะ S1
ไม่ใช่คันนี้เก่ง
S ที่สองยังไม่แข่งค่ะ
คันนี้มันจะขึ้นได้แล้ว
ติดกันได้อะ
ต้น คันหน้าเขาไม่นั่นไง ไม่ค่ะคันหน้าถ้าเขาซัดไปหน่อยไปเก็บวินข้างหน้าก็ขึ้นได้แล้ว อันนี้เขาไปสั้นเกินนะ ก็เสียงคันนี้ก็เลยเสียจังหวะอัด ชมไพแข่งไปแล้วค่ะเอสแรก อ้าว
มาช่วยเหรอ มาช่วยดึง
<laughs> เอาน้ำมาให้กิน เจ็บคอโอ้ดูดิ ไม่ได้แล้ว
นี้แล้วพี่วานเดี๋ยวก็ขุดลึกลงอีก
ไม่ต้องดันแล้ว ใช่ ไปไหนอ่ะ อ๋อเล่นกันเล่นกัน
ไม่เล่นอ่ะผิดลาย
อ้าว
นี่ลาวปะ ลาวปะ
มาผิดลาย อ่ะเราก็นึกว่าเล่นผิดลายไปแล้ว มาผิดลายเราก็นึกว่าเล่นกัน <laughs> งงเลย ผิดลายผิดลาย ไม่ได้ลายไหม เข้าไปผิดลาย มาลายนี้ลงนี่ โอ้ เจาะลึก หนักมันลดลุงชินหรือเปล่าไม่รู้น่าจะลดลุงชิน แชมป์ครับ เจาะลึกหมดแล้ว ยิ่งเจาะยิ่งลึกไปแล้ว ใช่รถลุงชิน มีคันเดียวค่ะ เจาะหมดแล้ว แต่ก็เจาะตื้นอะ แล้วทีเนี้ยคนรถแรงมันก็ขึ้นได้ รถลุงชินนะคะรถลุงชินเสือสุพรรณ
ว่าจะสลิงได้
โอ้ ยอดสุดยอด เริ่มมืดแล้วค่ะหมดสนาม ไปดูสนามดูลาย พี่ๆเขาไปดูลายกันแล้วค่ะ ขึ้นน่ะตรงนั้นขึ้นยากอีกลุงชิน
พ่อแข่งอ่ะ ยังเลยแล้วพ่อแข่งเมื่อไหร่อ่ะ
แข่งมืดนี่แหละ
แข่งมืด
เริ่มมืดแล้วทุกคน
ไม้ล้ม โอ้ ไม้ล้มไปแล้ว
ขอให้ได้ติดอันดับก็ดีใจแล้วค่ะ
นั่งไปกับพ่อ
พี่ๆเขาเก่งกันทุกคน ทุกทีมเก่งกันทุกทีมนะคะอยู่ที่ดวงดูที่เทคนิคการขับ นี่
หยุดเรียนแล้วหยุดเรียนมาดูพ่อ
ไม่รู้ว่าสลับลายกันหรือยังตอนนี้
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนปะ ไป พวกเราจะกินข้าวเลยแบ๊กทำ วางช้อนเลย ระวังรถนะ
อย่าเล่นอีกคน
เวลาพ่อขับ
มืดแล้ว
แล้วทำไมไม่เชียร์ล่ะ
มืดแล้วทุกคน น่าจะหมดแล้วมั้งไม่งั้น เพราะนะหมดแล้วไม่งั้นเข้ามาจ่อแล้ว
น่าจะใกล้สลับแล้ว
ได้สลับลายแล้ว เพราะว่าถ้ายังไม่หมดนะคะทุกคนเขาก็จะมาจ่อตรงโน้น จะมาจ่อรอวิ่งแต่นี้ตรงน่าจะหมดแล้ว แต่ทีเนี้ยหลักวินเราหักไปเยอะแล้ว ต้องใช้เชือกยาวเลยทีนี้
คันนู้นไปคันนู้นไปคนนี้ก็ตาม
เอสไหนครับวันนี้แข่ง 2S นะคะแข่ง 2S อันนี้ S อันนี้ที่ดูอยู่นี้เป็น S ที่2นะคะ S ที่2 S ที่2 S ที่2นี่ เจาะกันลึกหมดแล้วค่ะทุกคน เจาะกันลึกหมดแล้ว อยู่ลายโน้นก็ดู
ไอ้นี่แหละ
ยังคากันอยู่ยังไม่เสร็จ
อะไรปะ
S ที่2ค่ะ
ชอบอ่ะ
เชือกเรา
ชอบดูรถแข่ง
คันหน้าต้องยาว
แล้วโตขึ้นอยากแข่ง
พอวินหายไป2หลักแล้ว
ตามรอยพ่อเหรอ
มาแล้วดัน รถลุงชิน
ลอยลูก
รอย
รถแกหนักอ่ะ แกเลี้ยวยาก ก็เริ่มเมื่อยแล้วว่ายืนนานแล้วว่า อยากจะหาที่นั่งแล้วแหละ
พ่อเนี่ยมันมืดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว FC กินข้าวกินปลากันยังคะทุกคน พี่หวางก็อยากจะนั่งแล้วเก้าอี้ไม่ได้ถือมาด้วย
เราไปยังนั่งกับพ่อ
ลำพังพาตัวมาก็ลำบาก เต็นท์อยู่ไกล
เต็นท์อยู่ไกลดูแช่หมดเลยฝนตก นี่ อยากจะหาที่นั่งไง
ไปนั่งริมอ่ะไปนั่งริมนู้นอ่ะข้างกอไม้อ่ะ
มาเดินออกไปข้างนอกเลยปะ มารถขึ้นมาแล้ว
ยังไม่ขึ้นเลย จะทันไหม ไปยืนอยู่ตรงกลางไว้ก่อน
ต้องมีผู้ช่วย
ยืนเกาะกลางก่อน
มีผู้ช่วยนะคะมีผู้ช่วยเดี๋ยวค่อยไปนั่งไม้เมื่อยมากเลย เดี๋ยว
ตรงนั้นน่าจะแห้ง
รอกัน จะใส่บูทมาปะให้เข้าไปก่อน
ลืมจมบู
รอก่อนรอก่อน รอก่อน รอก่อนรอก่อน ไม่ได้ไหม ขึ้นมาแล้ว มืดแล้วอ่ะทุกคนทุกคนมืดยัง <laughs> ทุกคนมองเห็นไหม ยังไม่ขึ้นหรอปะ หาที่นั่งก่อนเมื่อย
ตรงนั้นน่าจะแห้ง
อย่าให้ขาดนะ
โดนเองอีก
โอเค เดี๋ยวใครจะว่าใคร ได้ไหม นั่งไม้ดีกว่าเรา นั่งเอาเรียงกันเลย <laughs> มาเมื่อยนั่งเลย อุ้ย ขอนั่งกัน นั่งเลย เสียงรถการ์ตูนเหรอ
ลองรู้กันแหละ
เมื่อยไง ขอนั่งกันนะคะคนอยู่มุมนี้กัน
อยู่ตรงนี้สว่างเนาะเมื่อกี้อยู่ข้างในแล้ว
มันในนี่ไง ที่เราอยู่ใต้ต้นไม้ จะมืดเราก็ไม่ได้ถือไฟฉายมาเลยน่าจะเอาโทรศัพท์ละ น่าจะสลับลายแล้วนะ
ฝั่ง หมดละไม่มีรถจอด
น่าจะยัง มหาชัยออฟโรด เสือสุพรรณ รถลุงชินนะคะเนี่ยมาเส้นชัย รถลุงชินขึ้นมาแล้ว เข้าเส้นชัยแล้วค่ะเสือสุพรรณ เดี๋ยวนะขอใส่แว่นอ่านก่อน เหลืออีกกี่คู่ครับ ถึงทีมเราแข่ง คามอส เหลือกี่คู่ถึงทีมเราแข่งอ๋อ S แรกของชมพายแข่งไปแล้วนะคะแต่ S ที่สองอ่ะเขายังไม่สลับที่กันนะคะ ยังไม่สลับ S กัน อย่างนี้รอสลับ S นะคะ วิ่ง S ที่สองรอสลับ S วิ่ง S ที่สอง ยังอีกนานค่ะทุกคน ไปกินข้าวกินปลากันก่อนได้เลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่หวานไม่แน่อาจจะลงไลฟ์เดี๋ยวให้ขึ้นใหม่ นะทุกคนทุกคนพักกินข้าวกินปลากันก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่หวานมาขึ้นให้ดูใหม่เพราะตอนนี้น่าจะจบ S แรก จบ S แรกรอสลับ S เป็น S ที่สองนะคะ เดี๋ยว S ที่สองเดี๋ยวพี่หวานไลฟ์อีกทีนะคะขอ S นี้ขอพี่หวานขอหยุดก่อนนะเพราะว่าเขาน่าจะ รอสลับลาย เป็น S ที่สองนะคะทุกคนเดี๋ยว S ที่สองเดี๋ยวพี่หวานมาไลฟ์ให้ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันพักกินข้าวกินปลากันก่อนนะคะทุกคน อ๋อ ไลฟ์จนจบ เดี๋ยว S ที่สองพี่หวานมาไลฟ์อีกทีนะคะS นี้เขาก็น่าจะรอสลับลายสลับ S กันอยู่ค่ะ S ที่สอง S แรกน่าจะหมดแล้วค่ะ S แรกแข่งกันหมดแล้วนี่ทุกคน S แรกแข่งกันหมดแล้วลายที่สองเดี๋ยวพี่หวานมาไลฟ์ให้ดูนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกัน อีกสักครู่เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ